สำหรับคนที่รักในการลุ้นทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับยังไงงวดต่อไปขอให้ถูกด้วยนะฮะ two one two r e e o u howaya howaya ชอบปะ ววยอววยเจิงวัดหอววยหอววยเจ็งวัดหอวยยหอววยเอานะ99้คือเลขที่บ้านแม่กู4 7 5เจมันก็ได้คีบ้านย่ากู18ครทับ10ที่บ้านพ่อกูนะ97ครทับ1อ่ะบ้านเขาเป็นครูเจสวัสดีครับน้าเฮงสุดหล่อก995บาทผมจะเฝ้านั่งรอ47 5ห้าคุณหผมว่าเป็นต่อถ้าวิ่ง301และจิตใจไม่ฝ่อรอนะรอรอแล้วรออีกรุนนะรุนจนหัวใจเกือบฉี ให้มาถึงจุดพีคโดนแดกอีกแล้วแต่ว่ากระเป๋าไม่จีามาเล่นต่อเล่นเข้าไปให้พอมาเล่นต่อเล่นจนรูต้นตมาเล่นต่อเอาเกิดไปวัดไ้เกียบบอมาเล่นต่อให้แม่ดูดับรุดแดงไปวันเกิดของผมนะ้ำมาวันที่15ชาบูแทงนึง5รอกย็น51รับเงินแน่น จะหาค่าข้าวกับลูกปิงปองอาจารย์ต้อยคนนี้ลักเกยีวิ่งคู่ถากศูนย์กับหนึ่งปรัจำเขาไม่ครัวขาถากเลยวิ่งซ้ำนั่งลุนค่าเบียร์จากลูกปิงปองว่านิ่มาแต่มีสไตล์กันเล็กศูนย์แปดสิบบาทอาสามสองสิบบาทเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ว่ามีกระตังเลยโดนน้อยหน่อยจากลูกปิงปองหอวอยหอวอยชอบฝังหอวอยหอวอยจิ้งขวัญ เชิญนะ oh, <yeah. S 1> ลูกปิงปองเขามีไว้ตีใครทะลึกลองดีรองได้นะจ๊ะต oh, <yeah. S 1> ูปิงปองเป็นงานอัดมีเลขลูกปิงปองมีเลขอตีมาตีมา oh, <yeah. S 1> ลีปิงปองสะจนตูดแห้งก็ปิงปองแแดง ให้เล่นคูษษ่ถาเลขหกกับเก้ามาแน่ไม่มาก็แย่เลยต้องเดินขาถาากลับบ้านไปอาวายอวายช็อปฮาวายอาวาจริงวะฮาวายอาวายกิงวะฮาวยอวายเอาหนักออวายอาวายช็อวอ